ถ่ายในอ่างเนี่ยดื้อมากครับว่ายเร็วมากปลาตัวนี้ เป็นปลาที่คุณภาพต้องบอกว่าดีเยี่ยมเลยนะฮะลวดลายน่ารักมาก ลวดลายเนี่ยวางเนี่ยสลับกันไปตลอดทั้งลำตัวถึงข้อหางเลยฮะดูนะฮะ ที่ผมถ่ายในอ่างเนี่ยเขาว่ายเร็วมากนะครับ โครงสร้างดีมากปากใหญ่กะโหลกใหญ่ไหล่กว้างฮะดูนะฮะดูไหล่ ข้อหางหนานะแล้วเป็นความพิเศษของโครงสร้างคือเขามีลักษณะทรงยาวฮะออกแนวยาวแต่ล่ำนะฮะ ยาวแล้วก็ล่ำสมดุลนะสมส่วน ผิวพรรณดีมากฮะน่าเลี้ยงฮะปลาตัวนี้ฮะ ลวดลายน่ารักมาก body ดีมากๆเลยนะฮะ body สมดุลมาก ที่ถ่ายในสวิงดูจะนิ่งกว่าในอ่างนะฮะ Momotaro ครับขนาดปัจจุบัน ยี่สิบห้า เซนนะฮะผมเอาขึ้นไปวัดไซส์เรียบร้อยนะเมื่อสักครู่นะฮะ มีแนวโน้มที่เป็นปลาเพศเมียได้เลยครับปลาตัวนี้แต่ยังไม่ฟันธงนะฮะยังไม่ฟันธง แต่ผิวพรรณเขาดีแล้วโครงสร้างเขาใหญ่สรีระเขาดีมาก ลวดลายน่ารักครับ ยี่สิบห้าเซนติเมตรโพไซจาก Momotaro ครับ Rayong Koi ครับขอบคุณครับ